สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับ วันนี้เจอกันนะครับวันที่ สามสิบ มีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนเพชรเกษมนะครับ ขาเข้านะครับบริเวณนะครับ แยก ไฟแดงถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับ วันนี้นะครับมาส่งงานที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆ ก็รับงานมาจาก ชลบุรีนะครับเพื่อนๆมาส่งที่ เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับ มันก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ สามสิบนาทีนะครับ ก็วันนี้ ได้เข้ากรุงเทพนะครับนานๆจะได้เจอกันที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับว่าอาชีพ ของพวกเรานะครับพนักงานขับรถ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนได้เที่ยวไปในตัว ก็ถือว่าได้นะครับเพื่อนๆสำหรับงานที่เรามาส่งนะครับก็เป็นงานพวกอะไรจำพวกเครื่องจักรกลนะครับ ก็เป็นงานหนึ่งชิ้นนะครับรับมาจากระยองอย่างที่เคยบอกไปนะครับ น้ำหนักงานก็ประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับเพื่อนๆงานกล่องเล็กนิดเดียวส่งงานเสร็จนะครับก็ เลยนะครับถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าการทำอาชีพรถร่วม นะครับจะต้อง มีรายได้ ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ จะมา เดินทางกลับแล้วก็จะเล่าไปตามทางนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปขึ้น จากถนนเพชรเกษมนะครับตอนนี้ก็อยู่พุทธมณฑลพุทธมณฑลสายสองนะครับก็จะไปขึ้น เลี้ยวขึ้นตรงบางแคนะครับเลี้ยวขึ้นตรงต่างระดับ กาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็จะวิ่งเข้าไปที่ถนนพระรามสองแล้วก็จะไปขึ้นทางด่วนที่ตรงแถวแถว ไอเขาเรียกอะไรนะครับแยกสุขสวัสดิ์นะครับแถวแถวโรงพยาบาลบางประกอบเก้านะครับ ก็จะขึ้นไปที่ถนนพระรามเก้าหรือว่าสะพานแขวนนะครับไปลงที่ย่านพระรามสามก็ไปเลี้ยวที่คลองเตยนะครับไปเข้าทางด่วนเฉลิมมหานคร แล้วก็ไปลงที่แยกบางนานะครับเพื่อนๆ ก็หลังจากไม่ได้ทำคลิปกันหลายวันนะครับ เพื่อนๆก็คิดถึงแฟนๆนะครับ ช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทยนะครับ ก็เลยนะครับคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เอาละครับหลังจากเกริ่นกันมาสักพักแล้วเราก็ไป ฟังกันเลยนะครับว่าการทำอาชีพรถร่วมของเรานะครับ ควรจะมีรายได้นะครับ ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ ผมก็จะเล่าจากประสบการณ์นะครับของผมนะครับ ประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณสัก สองสาม ปีนะครับเพื่อนๆ ก็เพิ่งจะมาทำอาชีพรถร่วมนะครับ ก็จะเล่า ตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอเองนะครับ ผิดถูกผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ไว้ก่อนณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับผมนะครับ ความคิดของผมนะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังเลยครับว่าการทำอาชีพรถร่วมเป็นรถกระบะตู้ทึบนะครับ ก็ควรจะมีรายได้นะครับ หลังจากหักค่าน้ำมันเสร็จนะครับ ก็ จะอยู่ที่ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับ ผมว่าเหมาะสม เพราะว่า สามหมื่น นะครับ ขึ้นไปก็ แบ่งหลังจาก หลังจากหักค่าน้ำมันเสร็จนะครับ ก็ขอให้เหลือถึง สามหมื่น นะครับ อย่างไม่เหลือจริงๆก็ขอสัก สองหมื่น กว่าๆนะครับ เพื่อนๆ อยากให้ต่ำกว่า สองหมื่น กว่าลงมานะครับ ถ้า สองหมื่นห้าพัน ลงมาก็ถือว่ายังได้น้อยอยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอาชีพที่เราทำ นะครับ มันเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง และเราเป็นคนลงทุนเองนะครับ ไม่เหมือนกับงานประจำนะครับ ถ้างานประจำนี่เราไม่ต้องไปลงทุนนะครับ เรามีแต่แรงไปนะครับ เราก็ไปทำงานรับจ้างเอาค่าแรงแค่นั้นนะครับเพื่อนๆ แต่อาชีพรถร่วมนะครับ เป็นรถกระบะตู้ทึบนะครับ ต้องลงทุนซื้อรถนะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันนะครับ ค่าอย่างมันมีค่าเครดิตอีกนะครับ ก็ต้องมีค่าเครดิตอีก นะครับ มันก็ ถ้าต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน นะครับ ผมว่ารายได้ของเราถือว่าน้อย แต่ว่าก็พออยู่ได้ แต่ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ได้ถึง สามหมื่น ขึ้นไปกำลังดีนะครับเพื่อนๆ สามหมื่น ขึ้นไปนี่เราก็จะมีนะครับ พวกรายหักนะครับ ที่เราต้องหักก็คือค่างวดรถนะครับ ค่างวดรถอย่างอย่างตีไปเพื่อนก็ผมผมมันอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย เนาะ ก็ตีไป หนึ่งหมื่น นะครับ เพื่อนๆเราก็จะเหลือ สองหมื่น สองหมื่น เราก็ไปหักนะครับ ก็เรายังมีรายจ่ายอีก เช่น ค่าสึกหรอรถก็จะเป็นอาทิเช่นค่าน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ตีไปสัก พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ค่า เก็บนะครับไว้ค่าประกันนะครับเพื่อนๆประกันสินค้าในรถปีหนึ่งก็แล้วแต่วงเงินที่ทำ สำหรับผมผมทำอยู่ที่ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทนะครับวงเงินคุ้มครองก็จะอยู่ที่ หกพัน กว่าๆนะครับสำหรับเบี้ยประกัน แล้วก็ประกันรถยนต์นะครับผมก็ยังเลือกใช้เป็นชั้นหนึ่งนะครับก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็ค่าประกันเบี้ยประกันจะอยู่ที่ สองหมื่น ครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถของพวกเรามันเป็นรถ จดประกอบไม่ใช่ครับโทษทีครับเป็นรถจดพาณิชย์นะครับ เป็นรถเชิงพาณิชย์นะครับใช้รับจ้างมันก็จะแพงหน่อยนะครับสำหรับค่าประกัน แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้อีกนะครับใน ประมาณสิ้นปีก็จะเป็นค่ายางรถยนต์นะครับค่ายางรถยนต์นี่ก็ตีไปปีครึ่งต่อหนึ่งชุดนะครับเพื่อนๆก็ชุดละหมื่นกว่าๆก็ต้องเตรียมไว้นะครับเดือนละพัน นะครับมันก็หลายอย่างนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราได้น้อยนะครับเพื่อนๆอย่างปีที่แล้วผมเจอผลกระทบจากโควิดได้น้อยจริงๆนะครับก็ รายได้นะครับอยู่ที่ หลักหมื่นนะครับซึ่งสิ้นปีมาไม่มีค่าประกันเลยนะครับเพื่อนๆต้องไปหากู้ยืมมาใส่ค่าประกัน นะครับผมเคยผมก็ได้อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นห้า นะครับปีที่แล้ว สองหมื่น ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ก็มีช่วงปลายปีเท่านั้นที่มาทะลุ สามหมื่น อยู่เดือนสองเดือนนะครับ ก็ รายได้ที่เหมาะสมสำหรับ อาชีพรถร่วมของพวกเรานะครับก็คงต้องเป็น สามหมื่น นะครับเพื่อนๆก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับต้อง ได้ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับถึงถือว่าคุ้มนะครับสำหรับสำหรับการทำอาชีพรถร่วม อย่างเดือนที่แล้วนะครับผมจะเล่าเดือนของผมให้ฟังเลยเดือนที่แล้วผมได้ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหกร้อย นะครับยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับวิ่งงานไปทั้งหมดประมาณสัก ยี่สิบกว่าเที่ยวนะครับประมาณสามสิบเที่ยวนะตีกลางๆนะครับเพื่อนๆก็รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามร้อย หรือ ห้าหมื่นหกร้อย ผมก็จำไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ก็หักค่าน้ำมันออกไปประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ หักค่าน้ำมันออกไป หมื่นสามพัน ก็จะเหลืออยู่ สี่หมื่น สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็หักค่าเปอร์เซ็นต์ออกไปนะครับ ห้า ห้าพัน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือค่าที่ ค่าจะค่าที่พวกบริษัทซับนะครับของพวกผมเองหักไปนะครับก็ประมาณเขาจะหักที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า ภาษีแล้วก็ค่าอะไรอีกนะครับรวมแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นประมาณ ห้าพัน บาท นะครับก็ สามหมื่นเจ็ดพัน ลบออก สามหมื่นห้าพัน ไม่ใช่ครับ สามหมื่นเจ็ดพัน ลบออก ห้าพัน ก็จะเหลือ สามหมื่นสองพัน นะครับเดือนที่แล้วผมก็ได้รับอยู่ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพัน ก็เอามาหักค่างวดรถออกนะครับเพื่อนๆค่างวดรถก็ เก้าพันห้าร้อย นะครับก็จะเหลืออยู่ สามหมื่นสามพัน นะครับ สามหมื่นเดี๋ยวสองหมื่นสามนะครับเพื่อนๆ สองหมื่นสามนี้นะครับสองหมื่นสามนี่เราต้องไปหักใส่ค่าน้ำมันเครื่อง สองพัน บาทนะครับก็จะเหลือ สองหมื่นหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ สองหมื่นหนึ่ง แล้วก็หักพวกค่าประกันอีกสัก เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็จะเหลือหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็ไปหักค่ากินค่าใช้นะครับแล้วก็ค่า ทางด่วนเล็กๆน้อยๆก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ ก็เก็บไว้นะครับเผื่อเป็นเงินลงทุนหรือว่าเงินเติมน้ำมันเพราะว่าพวกเราทำงานพวกเราลงทุนเองนะครับไม่เหมือนทำงานบริษัทนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ ยอดแต่ละเดือนนะครับก็ผมว่าตามความคิดของผมก็คือ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับถือว่าอยู่ได้ถ้า สองหมื่น เนี่ยผมว่าขาดทุนนะครับ เพราะว่ารถเราเวลาไปขายต่อมันจะไม่มีราคาเหมือนรถบ้านนะครับเพราะว่ารถของพวกเราใช้งานทุกวันนะครับใช้งานหนักนะครับเวลาขายต่อก็จะไม่มีราคา นะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับตรงคอมเมนต์นะครับผมชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาก็ หาฝากบอกหางานให้ครับตอนนี้ก็ผมพยายามหาให้อยู่นะครับถ้ามีแล้วผมจะตรงตอบกลับตรงคอมเมนต์ของเพื่อนๆเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวตู้ทึบ นะครับทุกท่านนะครับก็ ช่วงนี้ก็อาจจะกำลัง ดีขึ้นมาหน่อยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวอีกสักพักก็ จะดีเองนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ทำอาชีพรถร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นหกล้อสิบล้อตู้ทึบรถแท็กซี่รถอะไรก็ช่างนะครับก็สู้ๆกันไปนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแถวๆพระรามสามหรือเปล่านะครับน่าจะแถวๆพระรามสามนะครับก็จะต้องเดินทางต่อไปที่ ชลบุรีนะครับที่บ่อวินที่ปลายทางอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่อง YouTube นะครับตู้ทึบประเทศไทยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะได้ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องเดินทางต่อแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของพวกเรานะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ